88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นรอก Shimano Antares นะครับ SHIMANO Scorpion ANTARES 5 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีกล่องนะครับ ตัวนี้ผมได้มาแต่ตัวรอกนะฮะ น่าจะเป็นรุ่น 5 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ SHIMANO Scorpion ANTARES 5 นะครับผมนะ ตัวนี้สภาพสวยจริงๆนะครับ เนียนเนียนมากๆเลยนะ มีแต่รอยมือที่ผมจับเข้าไปนะครับ เนียนมากๆ Made in Japan นะครับผมนะ ก็ริ้วรอยนะครับ มีทั่วไปนะ เล็กๆ แบบขนแมวนะครับ ผิวๆ อย่างนี้นะครับ สภาพสวยเนียนๆเลยนะ กิ๊บๆเลยนะครับ ตัวนี้รอบน่าจะ 5.8 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับกำลังเบรกก็ประมาณ 3-4 กิโลนะครับผมนะ เบรกก็ใช้ได้นะครับ แน่นๆนะฮะใช้ได้นะครับผมตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนผ้าเบรกเพิ่มเติมได้นะครับ ผมจะขายรอกที่มันแบบเดิมๆจากญี่ปุ่นมากที่สุดนะครับนะ จะไม่ค่อยเปลี่ยนไม่ค่อยทำอะไรมันนะฮะนะครับ อาจจะแค่เช็คสภาพแล้วก็หยอดน้ำมันหยอดจาระบีเพิ่มเติมให้อะไรพวกนี้นะครับผม หมุนลื่นนะครับนะหมุนลื่นพร้อมใช้งานเลยนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเบาแสงให้ดูสภาพ อ่ะนี่นะครับ ดูได้เลยนะครับ ก็มีแต่รอยคราบเหงื่อนะครับ จากนิ้วมือนะครับ ไปสัมผัส มันก็เลยจะเป็นหมองๆนิดนึงแต่จริงๆแล้วเงานะตัวนี้เงาสวยเลยนะครับผม เห็นไหมครับ เงาสวยงามเลยนะฮะสวยนะครับรอยน้อยมากนะครับรอยน้อยนะฮะพร้อมใช้งานเลยนะครับผมดูชุดหน่วง แล้วแบบหน่วงก็เป็นSVS นะครับ เป็นเม็ดลา นี่นะครับ เป็นเม็ดลาแบบนี้นะฮะฝาฝั่งนี้ยังสะอาดสวยงามนะครับก็ถ้าชอบแบบยุคคลาสสิกก็แนะนำแบบชิมาโน่นะฮะถ้าเป็นไดว่ามันก็จะเป็นพวกแม่เหล็กหมดแล้วนะครับเป็นหน่วงแบบแม่เหล็ก อันนี้ก็ยังเป็นเม็ดลาชิมาโน่นี่ก็จะเป็นตระกูลแบบพวกเม็ดลานะฮะนะครับเม็ดลาก็สามารถหาเปลี่ยนได้นะครับผ้าเบรกก็สามารถหาเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับอารมณ์อะไรมีเปลี่ยนให้หมดนะครับผมนะแต่ที่ร้านไม่มีนะครับ ก็ให้ทุกท่านเอาไปเปลี่ยนได้เองนะครับนะเพราะว่าที่ร้านจะขายแบบสภาพเดิมๆมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม สวยครับตัวนี้สวย สวยงาม ราคาก็ไม่แรงมากนะครับ สามารถต่อรองเพิ่มเติมได้นะฮะถ้าถูกใจก็คุยกันนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับผม ให้ดูนะครับริ้วรอยเห็นไหมริ้วรอยนี่แทบจะไม่มีเลยนะฮะนี่มีค่อยแค่รอยมือจริงๆมือที่ไปจับเนี่ยมือผมเนี่ยนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ รอกสวย เนียนทุกจุดครับผมหมุนลื่นพร้อมใช้งานครับผมตัวนี้มีแต่ตัวรอกไม่มีกล่องนะครับ